นี่ ได้สองโตพี่น้อง โตที่ 1 ไปแล้วพี่น้อง นี่โตที่ 2 นี่แน่ พี่น้อง สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้องป้องปายสู่ทุกคน สวัสดี FC เด้อจ้า มาขุดจิหนายเด้อ มื้อนี้พี่น้องเบิ่ง ขุดจิหนาย ขุดจิหนาย ขุด บ่ได้ไปขุดไกล ขุดนำสวนนี่เนาะ สวนหลังบ้าน หูเหี่ยซ้ำ ยังอยู่ นี่ เบิ่งคนขุด
นี่
โอ้โห ใหญ่จัง ใส่ของไว้ มีหูหนึ่งพี่น้อง บ่เบิด เสียมกะใหญ่ให้ อ๋อ เอาก็หูมันก็อยู่หั่นแหละ ยังมาเซาะอีก นี่ คุ้ยใหม่ให้น้องเห็นบ่ เออ น่ะ มันฝนตกอะ มันกำลังอันจะรอจะแลอยู่ หมุน 10 ตลบ
เห็นแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วเหรอ
นี่
นี่เดี๋ยวไว้ เอาลงกับทำแม่ เดี๋ยวไปฟ้าวใหญ่ เออนะ ขุดเลยๆ พี่น้อง คุยหลาย แต่คนเบย นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง บ่เลิก เห็นบ่ ได้สองโตพี่น้อง โอ้ อย่าไปยกสูงว่า นี่เนาะ ฮูเดียวได้สองโตนี่ เข้าไปคาติ๊กๆ เห็นแล้ว นี่ ยังอีกอย่าง บัดตาบ บัดตาบ นั่นล้วน บุกป่าบุกดงนะดู หือ หือ ได้ โอ้ พี่น้องเบิ่ง ท้องมันนะ นั่นนะ เห็นบ่ นี่อีก นี่อีกฮูหนึ่งแหละ กำลังกอดปอดปอดเป็ดอยู่มาแล้ว เบิ่ง เจ้า เจ้า โดนหาข้อมูล
เห็นแล้ว
เห็นอีกแล้ว บ่เลิก
นี่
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 นี่ นี่มานี่นะ นี่ก็เกี่ยวเขียวรวดเร็ว ขี้หญ้าก็เยอะ
โอ้โห น้อยอยู่
ตัวโจรมัน
ตัวน้อย
ตัวเอียง โอ้ย มีอยู่นำกอกกกอกกวยไปสุดเชียให้น้องเบิ่ง นี่ เข้ากองไม้ไปแล้ว อิหยัง
เห็นแล้ว นี่ อีกหนึ่งตัว
นี่ เห็นบ่ เนาะ ไป ไป
นี่แน่นอนเนี่ย คาบอาหารไปเนี่ย
โอ้ นึกว่าสัตว์ เลิกกระเดาะ ลมก็เย็นดีจัง ไกลยัง เห็นแล้ววือ อ๋อ ออนโซน โอ้ ออนโซนแฮะ อันจะรอนะ เนี่ย คาบอาหารเหรอเขาบอกเนี่ย
มีสองหูเลย
หูขี้ตั๋ว หูหนึ่ง นะ เห็นบ่ บ่แม่น นั่น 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 อู้ ตัวมันใหญ่น้องเบิ่ง บ่เห็นนำนี่ นี่ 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 โอ้ นี่แล้วไอ้น้อง บ่ได้ไปไกลเลย
รู้จัก
บ่ บ่ฮอดเทื่อ เห็นละ อยู่ เบิ่ง โอ้ แต่ละโตพี่น้อง โตเด้อ ได้บ่ มันหุงลมมา
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ เร็วมาก อวบอ้วนไหม
อวบอ้วน
โอ้ นี่น้องเบิ่งผลงาน เออ บ้องกันหินท่านต้องไล่คัก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นับเลยนะ
เจ็ด แปด เก้า 10
โอ้ มื้อนี้เขาไปนั่งกินบ้งๆ ห้อย
12 13 14 15 เขาเคยมาติ
เออ ผม
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48
โอ้ อ๋อ หมุดเดียว ขาดสี่ตัวจะได้ 100 ไม่ไหวคนเบย ได้ 97 โต
ตัวนึงบ่มีคู่
ตัวนึงบ่มีคู่ มาเบิ่งวิธีการใช้ นี่ พอแล้ว ข้าอีลังมาซื้อ <laughs> เขาอีว่ามีกิน นี่
ข้ายังคุณเป็นมือโฮง กินมันเต็มที่นะ
นี่
แก้วละตัวอี
แก้วละตัว
น้องยายเก็บไปแข่งหมดแล้ววะ
เมื่อวานนี้มันก็เอาอีหละ ยังชุกอีหละเนี่ย
มันล่นนี่ล่ะยาย
อยู่เห็นที่ไปเห็นที่
โอ้ กันครับ ก่อกล้วยนะ
อยู่ก่อกล้วยนะ ก่อกล้วยมันฟุบอยู่นะ กล้วยลมป่า ดันเอาอยู่นะ อันจะรอเจเล
ปีเนี่ยเขาอันเอาอยู่ในห้างเขา แล้วเขามาเอา
พอปีแล้วเขาลักเอาอยู่ที่ค้างนี่ บ่รู้มันยังนี่
โอ้ มันละวีน้องเบิ่ง นี่ มันลอยออกมาอมปอมแอมเต็มแล้ว
เอาไม่ไอ้มา มาแล้วไปเลยดิ
เอาแล้วก็ไปบ้านไปเมีย
บ้านสิ
มาตอนใดอะ
เมื่อเช้าเนี่ย
อันนั้นเขาเอาหน่อไม้มาให้ เขายังสุดก็บูดอยู่ เขายังมาอยู่ เอาหน่อไม้
หน่อไม้หวานอะบ่กิน
เอา
ขี้
กันบอก โอ้ เบ้นขี้โซนจัง
เบ้นว่า จีน่าอย่าเบิ่ง ตายไปแล้วค่ะ 96 97 ตัว คุยแล้วบ่ไล่เอ่ย นี่ อีทอดแล้วเด้อ เบิ่งเนาะ ทอด นี่ สร้างงานเป็นยังเหรอ
อีทอดก็อีทอดแล้วขึ้นไม้ก็ได้อะ อีทอดก็ได้ เย็นที่ว่าคิดก็ได้
นี่เห็นบ่ นี่เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยจ้า จีนาย
จากความอยู่ที่พระธรรมไปมันต้องเอาน้ำแข็งมา
แจ่วจีนายจ้า เบิ่งผักบัวกำลังจีบะพริกเด้อ หอมแดงหมกเรียบร้อย พริกเป็นเสียบเลย ฮูฮาฮูฮาแน่นอน กำลังสวะแล้วเด้อ นี่ หอมแดงใส่เข้าไป เข้าไป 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 เข้าไป
เนี่ย บ้านแท้
ตำน่าดู นี่ใส่จิหนายไปละ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เนี่ย ผมชูน 11
ใหญ่จัง กินเบิด 100 โตนี่ก็พอของมัน
20 21
เห็นบ่ แนวอยู่แนวกินนะ หากินได้ไม่ต้องซื้อเด้อ น้องเบิ่ง
7 28 29 29 ตัวตำ
29 ตัว สวะละ สวะละ มัน
จิหนายนั่นที่มันนี่ ที่บินไฟมานะ
โอ้ นี่มันบ่ฮอดนะ มันแท้เนาะ
โอ้ย ปีหาย มันเป็นใหญ่เนาะ
ให้กันนะ แต่ปีบ่ห้ามันจะโดยน้อย อันนี้มันโดยใหญ่ กินบ่เบิดต่อ แต่เปียมันหนา แต่มันก็หวานดีเด้อยาย กล้วยนั่น รอให้มันนั่นก่อนเด้อ มาให้กล้วยเล็บมือนางนะ กำลังตำ นี่เบิ่ง กามขึ้นเขาเนี่ย
<laughs> ตำแต่แจ่ว มื้อเช้านี่ก็สองแจ่ว แจ่วพริกขาวกับแจ่วพริกดิบ
หน้าโควิดก็ต้องกินแจ่วแล้วพี่น้องเอ๋ย
พริกฮาวก็เอาอันนั้นปั่นซอยเอา ซะละตำบ่ไหว
นี่ มันเห็นบ่ ไม่ได้พอมันนั้นแล้วมันก็ดึงซากยาก พอมันดึงๆๆๆ
เร็ว
หอมนะ
มักน้อยใส่น้อยมักหลาย
มักน้อยใส่หลายเออ น่ะ ปลาร้าจ้า ใส่ปลาร้าขวดจ้า นี่ ไม่ต้องหาตวงจ้า เพราะว่าเป็นมือตำแจ่วมืออาชีพจ้า ซิมจ้า
น้ำปลาเล็กน้อยจ้า
ใส่เข้าไปจ้า
มันดีจัง
มันเนี่ย เพราะว่ามันที่ไหนมัน นี่ นี่ ขูดแล้ว นี่
มันก็หวานจัง ไม่ขวาด น้ำอุ่นล้างครก บ่มี เอาน้ำเย็นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เสียดายมันก็เลยต้องล้างเอา เอาก็มา มันติดอยู่ครกแท้ล่ะ คือมันคือปู คือมันปูนะ
โอ้ย เสียดายมันนี่ล่ะ
มันติดอยู่ครกนะ
เดี๋ยวเราบอกเขามาจำเอาสิ
นี่ นี่
หน้าตา
แล้วเบิ่งพี่น้อง อาหาร มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
อันนี้เตรียม
ผู้ใดมาคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีนึ่งเห็ดจ้า นี่แจ่วส้ม ผักลวก แจ่วจีหนาย จีหนายทอด
ของเขาเบมเนาะ
ผัดถั่วงอก แล้วก็ผักลวก ลวก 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 นี่ กินหลายคน ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ น้องเกดไปกินแจ่วจีหนายละพี่น้อง บ๊ายบาย ไว้ส่ำนี้เด้อ สวัสดีเด้อจ้า